รถหกล้อบรรทุกไม้ยางพาราชนรถพ่วงบรรทุกหิน คนขับหวิดดับ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 4 เมษายน 2556 ร้อยตำรวจโทไพโรจน์สกุลเล็ก พนักงานสอบสวนเวร สถานีตำรวจภูธรเมืองพังงาได้รับแจ้งเหตุรถบรรทุกไม้ยางพาราชนกับรถบรรทุกหิน มีคนขับติดอยู่ในรถ จึงออกตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพภูงา และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงา ที่เกิดเหตุบนถนนสายพังงาทับปุดบริเวณสามแยกโรงโม่หินบ้านเขาเท่าตำบลบางเตยอำเภอเมืองจังหวัดพังงา พบรถบรรทุก 10 ล้อพ่วงยี่ห้ออีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียน 80-6495 ภูเก็ต จอดขวางถนนช่องทางไปอำเภอทับปุดทำให้การจราจรติดขัดยาวกว่า 1 กิโลเมตร โดยบริเวณตอนท้ายของคันพ่วงมีรถบรรทุก 6 ล้อยี่ห้ออีซูซุสีฟ้าหมายเลขทะเบียน 80-4498 พังงา ซึ่งบรรทุกไม้ยางพาราเต็มคัน ชนอัดติดกันอยู่ สภาพรถบรรทุก 6 ล้อ ด้านหน้ายับเยิน และคนขับรถส่งเสียงครวญครางอยู่ภายในรถ เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างช่วยชีวิตออกมา และรีบนำส่งโรงพยาบาลพังงา จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถ 6 ล้อบรรทุกไม้ยางพาราเต็มคัน มีนายอโนไทยบำรุงกุลอายุ 47 ปี อยู่บ้านเลขที่ 7/5 หมู่ 10 ตำบลหล่อยูง อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ได้ขับรถเพื่อนำไม้ยางพาราจากพื้นที่บ้านหล่อยูง ไปส่งที่โรงเลื่อยที่บ้านสายเสียด อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา พอมาถึงที่เกิดเหตุได้มีรถบรรทุกพ่วง ซึ่งมีนายนิพัฒน์บุญทรัพย์อายุ 27 ปี อยู่บ้านเลขที่ 40 หมู่ 4 ตำบลทุ่งมะพร้าว อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา บรรทุกหินออกมาจากในซอยโรงโม่หินที่อยู่ในหมู่บ้านบางเตย เพื่อจะนำไปส่งยังจังหวัดภูเก็ต ตัดหน้าตนเองไม่สามารถหยุดรถได้ทัน เลยหักเพื่อจะหลบไปทางท้ายของคันพ่วง แต่ก็ไม่พ้น เลยชนอัดเข้ากับช่วงท้ายด้านขวาของคันพ่วง จนตัวเองได้รับบาดเจ็บอัดติดอยู่ภายในรถ จนขาด้านซ้ายหัก ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว
ข้อทางครับข้างหน้าข้อทางนะครับข้อทางด้วยครับ ทางด้วยนะครับ